สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมวันนี้ก็จะพานะครับผม FC หรือท่านผู้ชมนะครับผมมาดูวิธีการนะครับผม DIY ด้วยการนำปลั๊กไฟบ้านแบบนี้นะครับผมมาเป็นปลั๊กพ่วงแบบมีสวิตช์ดับนะครับผมว่าทำยังไงก็มาดูกันเลยครับ ผมนี่คือชุดบล็อกนะครับผมที่เราถอดออกมาแล้วเราไม่ได้ใช้นะผมเราจะทำการ แปลงนะครับผมจากชุดบล็อกไฟบ้านเนี่ยนะครับผมคือที่ติดผนังเนี่ยเราทำ DIY มาเป็นปลั๊กพ่วงที่มีสวิตช์ดับเหมือนกับ ปลั๊กพ่วงที่มีขายตามตลาดท้องตลาดทั่วไปที่มีสวิตช์แดงๆปิดนะครับผมว่าวันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะผมว่าทำยังไงนะครับผม นี่นะผมนี่คือ อุปกรณ์ที่เราเหลือนะผมที่ว่าเรารื้อบ้านแล้ว อันนี้คือเราไม่ได้ใช้นะผมก็จะนำมาเป็นปลั๊กพ่วงนะผมในการใช้ต่อพัดลมแบบมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยแล้วก็ นี่นะผมอันนี้คือชุดปลั๊กทั้งหมด3ตัวนะครับผมจะทำการถอดออก1ตัวนะครับ แค่ใช้ไขควงเนี่ยงัดออกก็ออกแล้วนะครับผมก็สวิตช์ปิดเปิดก็จะดูด้านนี้นะครับผมเห็นไหม เขาจะมีตัวหนังสือบอกนะครับผมก็ใส่ตามขึ้นตัวหนังสือขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม ก็วิธีการจำก็ง่ายๆครับผม นี่นะครับผม ก็ ปอกฝายไว้นิดนึงนะครับผม เวลาเราทำการทำตัวค่อมสายครับผมง่ายๆก็แบบนี้ครับผมเสียบเข้าไปในรูแบบนี้นะครับผมงอมางอปุ๊บ ตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ เราใช้คัตเตอร์ปอกหน่อยหนึ่งนะครับผม นี่ พอปอกฝั่งนี้เสร็จนะครับจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม เรานี่จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ทำการเสียบอีกด้านหนึ่งที่ไม่งอเสียบลงไปนะครับผม นี่เวลาเรามาเสียบปุ๊บมันก็จะได้พอดีนะครับผมแบบนี้นี่เห็นไหม
เสียบคู่ในนี้อย่างเดียว
คู่ไหนก็ได้ครับผมแต่ว่าอันนี้คือเป็นปลั๊กนะครับผมเราทำการพ่วงถึงเข้า
ถ้าอย่างรูนี้กับรูนี้ได้ไหมพี่กด
ได้ครับผมมันถึงกันนะครับผมคือปลั๊กเนี่ยจะพ่วงค่อมซ้ายกับขวาเนี่ยได้หมดนะครับผมเพราะสองตัวเนี้ยสองรูในบล็อกเดียวแบบเนี้ยมันถึงกันนะครับ
แล้วถ้ารูนี้แล้วมารูแรกอันเนี้ยได้ไหม
ได้เหมือนกันครับถึงเหมือนกันนะครับผม
อ๋อค่อมสายไหนก็ได้
ใช่แต่ถ้ามีสวิตช์เพิ่มขึ้นมาเราจะเพิ่มข้อมแบบนั้นไม่ได้นะครับผมเพราะมันจะทำให้เกิดไฟช็อตนะครับผม
อืม
นี่ก็เหมือนกันนะครับผม สวมเข้าไปงอนะครับผม นี่เห็นไหม ปุ๊บ คัตเตอร์ปาดนะครับ นี่คัตเตอร์ปาดเสียบเข้าไปอย่างนี้ งอก่อนนะครับผมนี่เวลานั้นเราก็จะใส่ง่ายๆนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ครับผม
อ๋อเป็นตัวยูแบบนี้
อันนี้มาดูด้านหน้านะครับผมนี่คือสวิตช์เป็นแบบนี้นะครับผม ระบบไฟนะครับผมจะเดินอยู่ด้านล่าง นะครับ
ไฟคือสีอะไรพี่กด
นี่เป็นอย่างนี้ นะครับผมสีฟ้าจะเป็นนิวตันนะครับ
อืม
แต่นี่คือเราใช้ตรงไหนก็ได้คืออันนี้เราไม่ใช้ระบบไฟในบ้านนะครับผม แล้วอันนี้เราก็ต้องทำตัวคร่อมอีกตัวหนึ่งนะครับผมครับผมหลังจากที่เราทำการต่อได้2ชิ้นแบบนี้นะครับผมถ้าปกติไฟบ้านนะครับผมที่มีสวิตช์ปิดเปิดไฟเราจะต่อกันในแบบนี้ถูกไหมครับ แต่อันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับผมเราจะทำการนำออกนะครับผมแล้วก็ทำการ คือที่เราจะทำคือเราจะดับใช้สวิตช์เนี่ยเป็นตัวดับไฟในปลั๊กนะครับผมคือทำการอย่างนี้นะครับผมงอแบบนี้ มาหาตัวนี้นะครับผม คือไขว้นะครับผม
ต่อเสียบไขว้
ใช่อันนี้คือเอามาดับปลั๊กนะครับผม ถ้าปกติอ่ะเขาจะเสียบกันอย่างนี้นะครับผม นี่แล้วก็มีสายดับของหลอดไฟหนึ่งเส้นนะครับผม แต่นี้เราไม่ได้ใช้นะผมเราจะใช้แบบนี้นี่นะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ขันตรงกลางเข้าไปเลยนะครับ ขันให้แน่นนะครับ อันนี้คือลักษณะวงจรที่เอามาใช้ปลั๊กพ่วงนะครับผมคือใช้สวิตช์เป็นสะพานไฟนะครับผมในการปิดเปิดจ่ายไฟแทนเบรกเกอร์นะครับผมก็ เวลาเราไม่ใช้เราก็สามารถปิดได้นะครับผมอันนี้พอเสร็จใช่ไหมครับผมอันนี้คือ ผมทำให้ดูเป็นสายปลั๊กพ่วงนะครับผมที่จะเข้าไปในบล็อกผมก็แหย่เข้าไปเลยนะครับผม แหย่เข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับผม แล้วทำการปอกสายนะครับผม2ชิ้น ปอกหมดเลยทั้งสองฝั่ง นะครับผมอันนี้คือเรา เอาไว้โยกย้ายนะผมเสียบปลั๊กนะครับผมง่ายๆนี่นะครับผมเส้นหนึ่งนะครับผมจะเป็นลักษณะดูหน้าสวิตช์ดีๆนะครับผมนี่เส้นหนึ่งจะเป็นแบบนี้เอาสายเส้นหนึ่งนะครับผมที่เป็นสายไฟนะครับผม เสียบเข้าไปในรูนี้นะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ขันเลย นี่นะครับขันเลยและอีกเส้นหนึ่งนะครับผมอย่าเอามาเสียบบริเวณข้างล่างนี้เด็ดขาดเลยนะผมเพราะจะทำให้ไฟช็อตนะครับผมเพราะอันนี้คือเปรียบเสมือนเป็นสายดินนะผมนี่ต้องมาเสียบคู่นี้นะครับผมนี่คู่นี้นะครับผม จะเสียบตรงนี้ก็ได้หรือเสียบตรงนี้ก็ได้นะครับผมแต่ผมจะมาเสียบตรงนี้นะนี่แบบนี้ก็จะได้เป็นวงจรลักษณะแบบนี้นะครับผมคือ อันนี้ทำปลั๊กนะครับผม ที่จะมาจ่ายไฟนะครับผม ขันแน่นๆนะครับผมนี่ จากนั้นก็เก็บสายลงไปเลยครับ นี่นะครับผม หลังจากนั้นก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะผมปิดฝาบล็อกเรียบร้อยนะผมนี่ก็คือ บล็อกเก่าที่เราทำการนำมาเป็นปลั๊กพ่วงแบบนี้นะผมหรือปลั๊กสามตานั่นเองที่เรามาทำกันนะครับผมนี่ อันนี้ผมจะปิดสวิตช์ไว้ก่อนนะครับผมนี่ปิดไว้เลยแล้วเสียบปลั๊กนะครับผมดู นี่ผมจะเช็คไฟให้ดูนะครับผมว่ามีไหม ไม่มีนะผมนี่ก็ไม่มี นี่ก็ไม่มีไฟมานะครับผม เห็นไหมไม่มีมาเลยนะพี่นุ้ย นี่นะครับผมสายพัดลมพี่นุ้ยอันนี้เสียบแล้วนะครับผมลองเปิดพัดลมติดไหมพี่นุ้ย
เดี๋ยวเปิดก่อนไม่ติด
เดี๋ยวผมเปิดนะครับผม นี่
พอพี่กดเปิดมันก็ติด พี่กดลองปิด โอเค
ก็นี่นะผมนำมาฝาก FC หรือท่านผู้ชมนะครับผมที่ไม่รู้นะครับผมว่าก็สามารถทำมาเป็นปลั๊กพ่วงแบบมีสวิตช์ปิดเปิดได้นะผมหรือจะเอามาใช้ในบ้านก็ได้นะผมแบบบางจุดที่เราแบบไม่ต้องการให้มีไฟนะครับผมเราก็ปิดสวิตช์ไว้นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอง่ายๆแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ